สวัสดีครับผมบอยเพชรยนต์นะครับผมวันนี้อยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์นะครับสำนักงานใหญ่นะครับซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพนะครับวันนี้ผมก็มีรถสวยๆนะครับราคาประหยัดประหยัดนะครับผ่อนเบาๆนะครับมารีวิวนะครับแล้วก็มาแนะนำให้พี่ๆทุกคนนะครับได้รับชมกันนะครับกับตัว Honda City 1.5V CNG เดิมแท้โรงงานนะครับปี 2012 คันนี้ราคาเพียง 285,000 บาทเท่านั้นนะครับจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะครับผ่อนสบายกระเป๋านะครับเพียงเดือนละ 5,000 นะครับ 5,000 ปลายๆเท่านั้นนะครับสำหรับคันนี้นะครับใครกำลังหารถนะครับงบไม่สูงนะครับคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับแล้วก็ประหยัดค่าเชื้อเพลิงด้วยนะครับ สำหรับคันนี้นะครับผมเลขไมล์นะครับใช้งานไปได้เพียง 85,000 โลเท่านั้นถือว่าวิ่งน้อยมากๆเลยนะครับโฉมนี้ของเขาจะได้เป็นกระจังหน้านะครับเป็น 3 ชั้นนะครับโครเมียมนะครับแบบนี้นะครับพร้อมโลโก้ตัวแบรนด์ตรงนี้นะครับจะมีรอยลอกนะครับเดี๋ยวตรงนี้ผมดูแลแล้วก็ทำการเปลี่ยนใหม่ให้นะครับไม่ต้องกังวลใจไปนะครับสำหรับตัวชุดไฟหน้านะครับจะได้เป็นไฟหน้าแบบ multi reflector นะครับมาพร้อมไฟเลี้ยวนะครับที่อยู่ในโคมเดียวกันนะครับไฟตัดหมอกนะครับมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมสเกิร์ตรอบคันเลยนะครับ ผิวพรรณตัวรถนะครับได้เป็นสีขาวนะครับสีเดิมๆโรงงานเหลี่ยมสันต่างๆของตัวรถนะครับยังคมๆนะครับมีให้เห็นเด่นชัดนะครับสภาพโคมไฟหน้านะครับนี่ไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยนะครับสภาพสวยๆนะครับ นี่ครับคันนี้ผมบอกได้เลยนะครับได้รถสภาพสวยนะครับแล้วก็ไมล์น้อยผ่อนเบาด้วยนะครับเพียงเดือนละ 5,000 ปลายๆเท่านั้นนะครับ สำหรับตัวล้อนะครับจะได้เป็นล้อแม็กล้อเดิมจากทางโรงงานนะครับเป็นแม็กขอบ15นะครับแม็กอลอยนะครับรัดด้วยตัวยางของ Maxxis นะครับ ส่วนปียางนะครับจะได้เป็นปียาง 2022 ไปนะครับปี 2022 ก็นะครับยังเหลือๆใช้งานกันต่ออีกยาวๆเลยนะครับได้ปีถึง2ปีมีแน่นอนนะครับ ขอบด้านข้างชิดๆนะครับด้านแก้มนะครับไม่มีการโดนชนหนักมาแน่นอนนะครับมีไฟเลี้ยวนะครับอยู่ด้านแก้มข้างนะครับทั้งสองข้างนะครับผมนี่ตรงนี้ครับอย่างที่บอกมีสเกิร์ตให้รอบคันนะครับตกแต่งมาแล้วนะครับสวยๆทรงสปอร์ตแบบนี้นะครับไม่อยากให้พลาดกันนะครับผมแล้วก็ราคาเบาๆนะครับ 285,000 บาทผ่อนนะครับ 5,000 ปลายๆเท่านั้นนะครับ กระจกมองข้างนะครับจะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับผมมีการติดนะครับผมตัวคิ้วกันสาดให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะครับอย่างที่บอกคันนี้เป็นตัว CNG นะครับมีการตรวจแก๊สนะครับผมในตรวจล่าสุดนะครับเมื่อวันที่ 7 เดือน 6 นะครับปี 66 นี่เองนะครับผมนะมีตัวสติกเกอร์นะครับผมนะการันตีนะครับว่ารถคันนี้มีการตรวจสอบแก๊สนะครับปลอดภัยแน่นอนนะครับผมนะไม่ต้องห่วงนะครับใครที่ คิดว่ารถแก๊สจะไม่ปลอดภัยตรงนี้เป็นแก๊สที่ติดตั้งเดิมๆจากโรงงานนะไม่ได้ไปติดตั้งเองจากภายนอกนะครับผมนะ ตรงนี้ ให้มั่นใจได้เลยนะครับประหยัดทั้งราคารถแล้วก็ค่าเชื้อเพลิงด้วยนะครับสำหรับตัว Honda City คันนี้นะครับ สำหรับด้านท้ายนะครับก็จะมีสปอยเลอร์หลังนะครับพร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้นะครับโลโก้ต่างๆของตัวรถนะครับก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับผมมีครบทุกตัวอักษรนะครับผมนี่มีเซ็นเซอร์ด้านหลังนะครับมาให้ทั้งหมด 2 จุดนะครับ ไฟเบรกก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับผม มีนะครับผมด้านหลังกระจกพร้อมตัวไล่ฝ้ามาให้สวยๆเลยนะครับผมนะสนใจคันนี้รีบหยิบโทรศัพท์เข้ามาเลยนะครับติดต่อเข้ามานะครับ 083-131-8826 ได้เลยนะครับผมบอยเพชรยนต์นะครับยินดีให้บริการนะครับปรึกษาการออกรถนะครับการจัดไฟแนนซ์นะครับผมนะ ผ่อนเบาๆแบบนี้นะครับแล้วก็ได้รถสวยๆแบบนี้นะครับนะไม่อยากให้พลาดกันนะครับ สำหรับด้านท้ายนะครับผม ก็อย่างที่บอกไปนะครับคันนี้เป็นรถติดแก๊สนะครับก็จะ มีข้อเสียนะครับตรงนี้จะสูญเสียนะครับที่เก็บสัมภาระไปบ้างนะครับเพราะว่าตรงนี้ต้องเก็บถังแก๊สนะครับถังแก๊สนะครับก็มีการตรวจสภาพนะครับเรียบร้อยนะครับถังนี้ นะครับใช้กันได้ยาวๆเลยนะครับนี่นะครับมีการตรวจและทดสอบอย่างที่ผมบอกไปนะครับเพิ่งตรวจสอบมานะครับ ก็จะมีพื้นที่เก็บของนะครับตรงนี้ก็จะแคบลง นะครับประมาณนี้นะครับผมที่เก็บของนะครับ ก็กระเป๋าเดินทางเล็กๆน้อยๆก็สามารถใส่ไว้ได้นะครับ มาดูในส่วนของโครงสร้างบอดี้ตัวรถนะครับตะเข็บเม็ดอาร์ตนะครับตรงนี้เดิมๆนะครับ หัวน็อตด้านแก้มนะครับผมแล้วก็ ตรงหัวน็อตนะครับที่ตัว ฝาท้ายนะครับแนบสนิทนะครับไม่มีรอยนะครับ ของเครื่องมือช่างหรือว่าประแจมางัดแงะแกะเกานะครับซีลเดิมๆของตัวด้านหลังนะครับตะเข็บเม็ดอาร์ตต่างๆนะครับกลมๆคมๆนะครับยังมีให้เห็นนะครับการันตีได้ครับรถคันนี้ได้มาตรฐานเพชรยนต์นะครับนี่นะครับมีป้ายเพชรยนต์การันตีนะครับคันไหนที่มีป้ายเพชรยนต์นะครับการันตีนี่แน่นอนได้รับมาตรฐานเพชรยนต์ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำกับไม้กอไม้มาแน่นอนนะครับ ตัวเครื่องยนต์เบนซิน iVTEC นะครับทำงานร่วมกับตัวแก๊ส CNG นะครับผมประหยัดเชื้อเพลิงแล้วก็ประหยัดน้ำมันแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้นะครับ เข้าไปดูนะครับภายในกันต่อนะครับ สำหรับตัวภายในนะครับมาเริ่มกันที่ตรงแผงกั้นประตูนะครับของเขาจะ ออกเป็นประมาณสีน้ำตาลนะครับผมแล้วก็มีวัสดุนะครับผมบุนุ่มตรงนี้นะครับผมนะเวลาเท้าแขนวางแขนก็ ไม่เมื่อยนะครับสบายๆนะครับกระจกไฟฟ้า4บานออโต้เฉพาะฝั่งผู้ขับขี่นะครับปรับกระจกไฟฟ้าจากภายในได้เลยนะครับผม ตรงนี้สครับเพจนะครับเจ้าของเดิมนะครับน่าจะเป็นของผู้หญิงขับนะครับก็เป็นตัว Hello Kitty นะครับผมเบาะก็เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับสีเบจนะครับ เบาะก็แน่นๆนุ่มๆนะครับนั่งสบายๆนะครับผมนะไม่มีรอยฉีกขาดนะครับสภาพสมบูรณ์นำไปใช้งานกันต่อได้ยาวๆเลยนะครับแต่เดี๋ยวเรื่องความสะอาดนะครับเดี๋ยวผมดูแลปรับสภาพให้ใหม่อีกรอบนึงนะครับให้มันเกลี้ยงๆสะอาดมากขึ้นกว่านี้นะครับ สำหรับตัวพวงมาลัยนะครับจะได้พวงมาลัยแบบ หุ้มหนังยูริเทนนะครับก็ไม่ลอกไม่ร่อนนะครับเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับสามารถปรับโหมดเครื่องเสียงนะครับที่ซ้ายมือนะครับตัวเครื่องเสียงก็เดิมๆโรงงานนะครับ เล่นพวก CD FM นะครับแล้วก็ เชื่อมต่อนะครับ AUX ได้นะครับ USB นะครับตัว แอร์ก็ได้เป็นแบบอนาล็อกนะครับก็หมุนมือปกตินะครับใช้งานไม่ยากนะครับ ตัวเกียร์อัตโนมัตินะครับผมมีที่วางแก้วนะครับ2จุดนะครับอยู่ด้านล่างนะครับ นี่นะครับ ด้านหน้าก็จะมีเก๊นะครับเก็บของนะครับ1จุดนะครับของฝั่งผู้โดยสารนะครับ แผงด้านบอร์ดด้านบนนะครับสีไม่ซีดไม่จางนะครับสภาพสวยๆนะครับ คันนี้ถือว่าสภาพ สวยมากๆนะครับแล้วก็ราคาเบานะครับผมตัว ที่เป็นจุด mark สีแต้มสีต่างๆนะครับจากทางโรงงานก็ยังอยู่ครบสมบูรณ์นะครับหัวน็อตตรงประตูนะครับประตูไม่เคยโดนถอดนะครับนำไป ทำสีหรือว่านำไปซ่อมใดๆแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้นะครับ นะมาตรฐานเพชรยนต์นะครับไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำกับไมค์กอไมค์มาแน่นอนนะครับ เบาะก็ยังตึงๆแน่นๆนะครับนั่งสบายๆนะครับตะเข็บเดินด้ายต่างๆนะครับก็ สภาพสมบูรณ์นะครับมีที่วางแก้วด้านหลังนะครับทั้งหมดนะครับประมาณ3ใบนะครับผมนะแต่ว่าแก้วจะวางได้ขนาดใบเล็กนะครับพวกแก้วเมซอนก็ใส่ได้อยู่นะครับแต่ถ้าเป็นแก้วยาตินี่อาจจะไม่ได้นะครับ เพดานด้านบนก็สะอาดสะอ้านนะครับแต่ว่าเดี๋ยวตรงนี้เราดูแลปรับสภาพทำสะอาดอีกรอบหนึ่งนะครับเรื่องถ่ายของเหลวต่างๆเดี๋ยวเราดูแลให้ใหม่นะครับผมนะเดี๋ยวผมพามาชมนะครับรายละเอียดของห้องเครื่องกันบ้างนะครับ สำหรับเครื่องยนต์ของเขานะครับจะเป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.5 ลิตรนะครับภายในห้องเครื่องก็สะอาดสะอ้านแห้งๆนะครับไม่มีรอยคราบน้ำมันไหลเยิ้มนะครับสำหรับจุด mark สีแต้มสีต่างๆจากทางโรงงานนะครับก็ยังอยู่ครบทุกสมบูรณ์ทุกจุดนะครับเม็ดอาร์คนะครับที่เบ้าโช้คนะครับแล้วก็รอยซีลต่างๆนะครับก็ยังคงสภาพสมบูรณ์นะครับเดิมๆจากโรงงานนะครับหัวน็อตด้านแก้มนะครับรวมถึงตรงฝากระโปรงนะครับไม่มีร่องรอยการขยับงัดแงะแกะเกานะครับจุดแปะสติกเกอร์ต่างๆแล้วก็จุดสติกเกอร์มอกนะครับก็ยังแน่สนิทนะครับไม่มีรอยละอองสีพ่นทับนะครับแผ่นเพจต่างๆครับก็ยังอยู่นะครับสภาพสมบูรณ์นะครับผมนะครับหัวน็อตไม่มีขยับนะครับผมทั้งซ้ายและขวานะครับเช็คให้เลยนะครับ ซีลเดิมๆนะครับจากทางโรงงานนะครับตรงเบ้าโช้คแล้วก็เม็ดอาร์ตต่างๆนะครับกลมๆคมๆนะครับยังมีให้เห็นนะครับคานด้านหน้านะครับหัวน็อตเกลี้ยงๆนะครับไม่เคยขยับนะครับผมเม็ดอาร์ตต่างๆเรียงตัวครบสวยงามทุกจุดนะครับผมนะการันตีนะครับไม่มีชนหนักมาแน่นอนนะครับผมนะสำหรับคันนี้นะครับออกรถได้ทุกอาชีพแน่นอนนะครับผมมีบริการจัดไฟแนนซ์นะครับวิ่งเซ็นไฟแนนซ์นะครับให้ถึงบ้านเลยนะครับแล้วก็ถ้าไม่สะดวกมารับรถอีกก็มีบริการนะครับจัดส่งรถสไลด์ไปให้ถึงบ้านเลยนะครับนะ ของเรานะครับมีบริการครบครันแน่นอนนะครับสนใจรถมือ2เกรด A นะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมบอยเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะครับเบอร์ก็ขึ้นไว้ด้านล่างคลิปนี้เรียบร้อยแล้วนะครับสามารถ add ไลน์นะครับเพิ่มเพื่อนนะครับทางเบอร์นี้ได้เลยนะครับถ้าไม่สะดวกโทรนะครับอย่างไรสำหรับวันนี้นะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตทวนอีกทีหนึ่งนะครับคันนี้เป็น Honda City 1.5V นะครับ CNG นะครับเป็น CNG เดิมแท้โรงงานนะครับผมปี 2012 นะครับกับเลขไมล์เพียง 85,000 นะครับราคา 285,000 บาทนะครับจัดไฟแนนซ์ผ่อนเบาๆนะครับ 5,000 บาทเท่านั้นนะครับสนใจรีบติดต่อมาได้เลยนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก่อนจากกันรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ